สวัสดีค่ะพี่น้องบ่ฮอดบ้านง่ายดอกพี่น้องเอ้ยเบิ่งแน่ฝนตก พุ่นน่ะฟ้ามืดฟ้ามัว ถนนหนทาง เบิ่งแน่เพิ่นก็เป็นท้องไร่ท้องนาคือกันกับบ้านเฮาพี่น้องแต่ว่าท้องนาทุ่งหญ้าแหมพี่น้อง เขาเจ้าปลูกหญ้าจ้าพี่น้องจ้าทางเหนือของสวีเดนเด้อจ้าพี่น้องจ้า ออกจากวัดจากการทำบุญมาแล้วจ้าพี่น้องกำลังเดินทาง <laughs> บ่ฮอดดอกบ่ฮอดบ้านดอกบ่ฮอดเมืองยตะบอยดอกจ้ามื้อนี่ สิไปหาหม้องพักก่อนมันค่ำแล้วค่ะพี่น้องคะ อันบ่อยากให้คุณลุงเพิ่นขับรถยามมื้อคืน นี่แหละตนเพิ่นเพิ่นเมื่อยแล้วสิไปหาที่พักหาโรงแรมก่อนจ้าพี่น้องจ้า สิกลับเข้าไปพักหาโรงแรมพักในเมืองนี่ล่ะเมืองทางหน้านี่ล่ะเนาะพี่น้องเนาะ นะเห็นบ่ ฟ้ามืดฟ้ามัวฝนตกฝนตกฝนลงเบิ่งบรรยากาศบ้านเพิ่นแต่วิวก็งามงามพี่น้อง คันแม่นแดดดีๆคือสิงามคักพี่น้องจ๋า สิไปเมือง Vad heter den spring vi ska åka till hotel?
Karlstad.
คอนสตาว่าซั่นไปเมืองคอนสตาว่าซั่นพี่น้องจ๋า คุณลุงเพิ่นว่าไปแวะเมืองคอนสตาสักก่อนว่าซั่นมันขับรถเราเมื่อย ผู้เฒ่าขับรถเนาะพี่น้องเนาะ ค่อยไปค่อยมา <laughs> บ่ให้เขาแซงได้ว่าซั่นแต่ว่าหันก็มีแต่เขาเจ้าแซงล่ะพี่น้อง บ่ให้เราขับเร็วให้เราค่อยไปค่อยมา เพราะว่าคุณลุงแล้วเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะคุณลุงแล้วค่ะ <laughs> คุณลุงกับคุณป้าจ้าพี่น้องจ้า ไว้กันเดินทางเดินทางจ้าพี่น้องเดินทาง มาพี่น้องนี่ล่ะบรรยากาศของเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ นี่ล่ะให้เพิ่นชมบ้านเมืองเพิ่นบรรยากาศบ้านเมืองเพิ่นไปนำกันจ้าช่วงระยะฝนตกค่ะพี่น้องค่ะ น่ะเห็นบ่พี่น้อง คันแม่นแดดดีๆคือสิงามเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เพิ่นละฝนตก ฟ้าฝนตกฟ้าฝนลง ฟ้าบ่ลงดอกมีแต่ฝนละลงพี่น้องจ๋าเบิ่งแหน่ป่าสนงามงามพี่น้องมาทางนี้ภูเขาอันบ่สูงหลายคือจั่งไปทางภาคใต้เด้ค่ะพี่น้องทางภาคใต้สวีเดนนี่ภูเขาสูงหลายมาทางนี้ยังเป็นดินราบดินเพียงหลายๆอยู่เป็นตาป่าเห็ดเหลืองหลายเนาะพี่น้องเนาะ เป็นตาจอดรถมาฮอดช่วงหน้าเห็ดเห็ดออกแหมเป็นตาจอดรถลงเก็บเห็ด <laughs> ป่าหลายหลายพี่น้อง ป่าก็งามพร้อมเป็นตาป่าเห็ดเหลืองหลายแม่จ้า ฝนก็มาอีกแล้วตกอีกแล้วฝนอาตกลงมา ฝนเทลงมาเทลงมาเทลงมา <laughs> ตกหำทางบ่อนหมู่ข่อยสิไป พี่น้องจ๋า พากันไปพากันมาเนาะพี่น้องเนาะ บ่ พุ้นน่ะ วิวงามอยู่พี่น้อง วิวงามอยู่ คันแดดออกจั่งสิงามคัก จ้าพี่น้องจ๋า เดินทาง <laughs> เอาบ่ใส่แว่นตาก็บ่เห็นหุงเนาะพี่น้อง ใส่แว่นตาก็เห็นบ่คัก <laughs> หนาวพี่น้อง ขนาดนั่งอยู่ในรถก็หนาวอยู่ ฝนตกค่ะพี่น้องค่ะ นี่ เอาสำหรับคลิปนี้ก็พาพี่พาน้องมาปิดคลิปให้พี่ให้น้องเนาะพี่น้อง เบิ่งโซเฟอร์รถเพิ่น <laughs> เพิ่นเมื่อย ขับรถ ขับรถ จักหน่อยก็ฮอดบ่อนพักดอกว่าซั่น อันที่จริงว่าสิฮอดประมาณ 5 โมงกว่าจ้าพี่น้อง แต่ว่าตอนนี้คือสิบ่ฮอดดอก ว่าหั้นพากันพักอยู่ปั๊มน้ำมันพี่น้อง ไปแวะกินกาแฟฮ้อนๆ อันสินอนบ่บุบัดนี้ อันย่าจ๋าก็บ่กินกาแฟโดนแล้วพี่น้อง <laughs> บัดก็เลยซิมนำคุณลุง เพราะว่ามันหนาว ก็เลยกินกาแฟอุ่นๆ เนาะค่ะเนาะพี่น้อง เอาติดตามกันไปคลิปหน้าเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ว่าสิพาไปฮอดไส เบิ่งบ่อนใดกันจ้า ขอบคุณหลายๆ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยจ้า